ครับวันนี้มาอยู่กับจอ 7 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ Best View นะครับ จอตัวนี้ RAM 1 ROM 16 ครับ CPU 4 core ครับ ว่าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง จอตัวนี้นะครับ มี YouTube เล่น map ได้ เล่น Mirror Link ได้ครับ โหลดแอปที่ Play Store ได้เลยครับ แล้วก็รองรับ control พวงมาลัยรองรับกล้องหน้าหลังครับ แล้วก็ ต่อแอมป์ต่อเครื่องเสียงได้หมดเลยครับ จอตัวนี้เล่นบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เปิดเพลงจาก USB ได้ครับ ก็ ปรับ EQ ได้ 10 band นะครับ โอเคครับผม จอตัวนี้ Android Version 11 นะครับ Android เวอร์ชัน11